เราสร้าง 60,000 นาทีผ่านมาแล้ว เราก็จะมาทำงาน สร้างทั้งทำงานทั้งทานนะคะ ทั้งพูดทั้งคุยกันไปเนาะค่ะเนาะ ไม่ทำเอง ซื้อมาทานนี่ค่ะ ทำงานจ้ะ ทำงานส่งงานทุกวันนะคะ เราทำงานเราสร้างทานมา ผัดไทยด้วยกันค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม นี่ค่ะ สร้างงานมีเนื้อหาดีๆ อย่างนั้นนะคะ ตรงนี้ก็บริษัทเขาจะพิจารณาเอง นี่แหละค่ะวันนี้ ที่ไม่ได้ไปก็เพราะว่าเราทำงานส่งอยู่ยังไม่รายได้ในบริษัท Facebook นะคะ ก็จะผ่าน 60,000 นาทีก็ไม่ใช่ บางทีเราก็ทาน บางอย่างเราก็ไม่ได้ ทานอย่างที่ชอบนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้ทำ มาค่ะท่านผู้ชมจ๋า ทานผัดไทยค่ะ อันนี้ทานผัดไทยบ้านซื้อมาเราก็ต้องไปเราทาน เราทำงานอยู่ขออภัยนะคะมาค่ะมาทานด้วยกันคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ไปตลาด เราทำงาน เราติดงานเราเลยไม่ได้ไป ที่ไม่ได้ไปก็เพราะว่าเราทำงานส่งอยู่ยังไม่ อร่อยค่ะท่านผู้ชมจ้ะ ธรรมดา5หัวข้อที่เราผ่านนะคะ ข้อที่1ก็ เป็นบุคคลที่ อยู่ง่ายๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไม่ทำง่ายๆรายได้ในบริษัท Facebook นะคะ ก็จะผ่าน 60,000 นาทีก็ไม่ใช่ง่ายนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไม่ทำง่ายๆต้องมีเพื่อน ให้ครบ 5,000 คนเป็นต้นไป ข้อที่4เราก็ต้องสร้างวิดีโอยาววิดีโอ on demand มาค่ะท่านผู้ชมจ๋า ทานผัดไทยค่ะ อันนี้ทานผัดไทยง่ายๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไม่ได้ทำง่ายๆทำงานไปด้วยทานไปด้วยเนาะไม่มีเวลาเนาะ ขอบคุณพ่อบ้านที่ซื้อมาให้ คลิปนี้ก็ฝากไว้ มาค่ะท่านผู้ชมจ๋า ทานผัดไทยค่ะ อันนี้ทานผัดไทย อยู่ที่ผลงานนะคะอยู่ที่ผลงาน อยู่ที่ความสามารถของคน สร้างคอนเทนต์ บางทีเราก็ทาน บางอย่างเราก็ไม่ได้ ทานอย่างที่ชอบนะคะเพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้ทำ ทานด้วยกันค่ะ บางทีเราก็ทาน บางอย่างเราก็ไม่ได้ ทานอย่างที่ชอบนะคะเพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้ทำบ้านซื้อมาเราก็ต้องเป็นเราทาน เราทำงานอยู่ขออภัยนะคะมาค่ะมาทานด้วยกันคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ที่เราชอบ นะคะ ทานมา ผัดไทยด้วยกันค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะที่รับชม ต้องรอแก้รออะไรอีกใช้เวลานาน ทั้งทำงานทั้งทานนะคะทั้งพูดทั้งคุยกันไปเนาะค่ะเนาะ ต้องมีเพื่อน ให้ครบ 5,000 คนเป็นต้นไป ข้อที่ 4 เราก็ต้องสร้างวิดีโอยาววิดีโอ on demand ธรรมดา 5 หัวข้อที่เราผ่านนะคะ ข้อที่ 1 ก็ เป็นบุคคลที่ อยู่ ที่ไม่ได้ไปก็เพราะว่าเราทำงานส่งอยู่ยังไม่ อร่อยค่ะท่านผู้ชมจ้ะ ต้องมีเพื่อน ให้ครบ 5,000 คนเป็นต้นไป ข้อที่ 4 เราก็ต้องสร้างวิดีโอยาววิดีโอ on demand พ่อไปซื้อมา2 ห่อ คนละห่อ จ้ะ ทำงานส่งงานทุกวันนะคะ เราทำงานเราสร้างให้ได้ 5K ใน 30 วัน นะคะ ข้อที่ 5 เราก็ทำนาทีให้ได้ 60,000 นาที ไม่ได้ทำต้องมีเพื่อน ให้ครบ 5,000 คนเป็นต้นไป ข้อที่ 4 เราก็ต้องสร้างวิดีโอยาววิดีโอ on demand ให้ได้ 5K ใน 30 วัน ค่ะ ข้อที่ 5 เราก็ทำนาทีให้ได้ 60,000 นาที ไม่ได้ทำเสร็จ ทำงานส่งยังไม่เสร็จ อยู่ที่ผลงานนะคะอยู่ที่ผลงาน อยู่ที่ความสามารถ ของคน สร้างคอนเทนต์ ของที่อร่อยก็อยู่ที่อาหาร ต้องรอแก้รออะไรอีกใช้เวลานาน ทานมา ผัดไทยด้วยกันค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะที่รับชม ที่ไม่ได้ไปก็เพราะว่าเราทำงานส่งอยู่ยังไม่นะคะมาค่ะมาค่ะ ผัดไทยคุณ พ่อบ้านซื้อมา เพราะว่า หรือ on demand เราก็ส่งเข้าช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ นะคะแล้วก็ส่งแชร์คลิปสร้างงานมีเนื้อหาดีๆอย่างนั้นนะคะตรงนี้ก็ บริษัทเขาจะพิจารณาเอง นี่แหละค่ะวันนี้ทานมา ผัดไทยด้วยกันค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะที่รับชมสร้างงานมีเนื้อหาดีๆอย่างนั้นนะคะตรงนี้ก็ บริษัทเขาจะพิจารณาเอง นี่แหละค่ะวันนี้ ที่ไม่ได้ไปก็เพราะว่าเราทำงานส่งอยู่ยังไม่ ทำงานส่งค่ะท่านผู้ชม บางทีเราก็ทาน บางอย่างเราก็ไม่ได้ ทานอย่างที่ชอบนะคะเพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้ทำ ทานด้วยกันค่ะ ต้องมีเพื่อน ให้ครบ 5,000 คนเป็นต้นไป ข้อที่ 4 เราก็ต้องสร้างวิดีโอยาววิดีโอ on demand ตอนนี้พวกเราก็ทำผ่านมาแล้วค่ะ หลายๆท่านที่ทำด้วยกันก็ผ่านมาแล้วแต่บางคนก็ยังไม่ผ่าน ให้ได้ 5K ใน 30 วัน ค่ะ ข้อที่ 5 เราก็ทำนาทีให้ได้ 60,000 นาที ไม่ได้ทำง่ายๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไม่ได้ทำง่ายๆสร้างงานมีเนื้อหาดีๆอย่างนั้นนะคะตรงนี้ก็ บริษัทเขาจะพิจารณาเอง นี่แหละค่ะวันนี้ง่ายๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไม่ทำง่ายๆ 60,000 นาทีผ่านแล้ว ยังตั้งค่าไม่ได้ เพราะว่าผิดที่ข้อ2ผิดเนื้อหาข้อ2ก็รอ ตอนนี้พวกเราก็ทำผ่านมาแล้วค่ะ หลายๆท่านที่ทำด้วยกันก็ผ่านมาแล้วแต่บางคนก็ยังไม่ผ่าน หรือไม่ถึง2 เดือนถ้ารู้วิธีนะคะ แต่พวกเราไม่รู้วิธีกันมาศึกษากันอยู่ 2-3 เดือน กว่าจะเข้าใจเสร็จ ทำงานส่งยังไม่เสร็จ ง่ายๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไม่ทำง่ายๆสร้างงานมีเนื้อหาดีๆอย่างนั้นนะคะตรงนี้ก็บริษัทเขาจะพิจารณาเอง นี่แหละค่ะวันนี้ทานของให้อร่อย ต้องทานตอนหิว ง่ายๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไม่ทำง่ายๆ ของที่อร่อยก็อยู่ที่อาหาร ทำงานส่งค่ะท่านผู้ชมไปตลาด เราทำงาน เราติดงานเราเลยไม่ได้ไป